สวัสดีครับผู้รู้มสามทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาดนตรีไทยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าในเทอมนี้ครูจะสอนเรื่องอะไรไปดูกันดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันวิชาผมไม่ใช่เหรอครับ พละศึกษาครับไปครับ
เออ ลืมไปไม่ได้สอนดนตรีไทยนี่หว่ามสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเราอยู่กับรายวิชาแฮนด์บอลนะครับแฮนด์บอล อ้าวในช่วงนี้นะลูกสถานการณ์ที่พวกเราจะต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านแน่นอน อุปกรณ์การเรียนมันอยู่ที่โรงเรียนลูกแฮนด์บอลพวกเราไม่ได้มีได้ใช้กันในการเรียนนะครับจะทำยังไงที่ทำให้นักเรียนทุกคนเนี่ยสามารถใช้ ลูกแฮนด์บอลได้ ครูเลยคิดวิธีเป็นการสร้าง
ค่ะ
ลูก แฮนด์บอลจำลองนะครับเป็นลูกกลมๆขนาดให้ใกล้เคียงกับลูกแฮนด์บอลนะครับไว้ใช้ฝึกทักษะต่างๆได้วิธีการทำลูกแฮนด์บอลจำลองนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวให้ครูบีได้อธิบายถึงอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมกันก่อนครับ
ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมเลย เศษกระดาษอ่าจะเป็นเป็นเศษกระดาษ reuse เศษกระดาษที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ย มีเยอะเท่าไหร่ เอามาเตรียมไว้ให้เลยค่ะ เตรียมไว้ให้พร้อมนะ และอย่างที่สองเป็น เทปกาวกระดาษนะคะอ่าเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องมีนะ เอามาไว้ทำไม เอามาไว้พันกระดาษเวลาเราขยำขยำขยำเสร็จแล้วนะ เป็นรูปกลมๆ ได้ขนาดใกล้เคียงกับอ่าลูกแฮนด์บอลที่เราจะใช้แล้วเนี่ย แล้วก็พันพันพันให้เป็นทรงกลมนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสร้างลูกแฮนด์บอลจำลองกันแบบเต็มๆกันเลยนะคะ ไปดูพร้อมกันเลย หยิบกระดาษขึ้นมาขยำขยำขยำจนกว่าจะได้ขนาดใกล้เคียงกับลูกแฮนด์บอล ถ้าผู้หญิงลูกแฮนด์บอลจะขนาดเส้นรอบวงอยู่ที่ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบหกเซนติเมตรนะคะ ส่วนผู้ชายนะคะ เส้นรอบวงจะอยู่ที่ ห้าสิบแปดถึงหกสิบเซนติเมตรนะคะ ขยำไปเรื่อยๆเลย อ่า ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะกับการสร้างลูกแฮนด์บอลจำลองอ่าออกมาเป็นทรงไงนี่เห็นไหมอ่าเป็นลูกแฮนด์บอลใช้ทดแทนอ่าลูกแฮนด์บอลที่เราจะใช้เรียนกันมีขนาดจับแล้วพอดีเลยอ่า
แต่ถ้าเกิดนักเรียนคนไหนนะครับทำเสร็จแล้วมันเกิดลักษณะ มีรอย เว้าอยู่นะครับมีรอยเว้าอยู่รู้สึกว่ามันไม่สวยไม่ถูกใจของเรานะครับมันมีวิธีการซ่อมอยู่นิดนึงนะครับ เราก็แค่นำเศษกระดาษ อาจจะฉีกให้เล็กลงอาจจะฉีกให้เล็กลง นะครับ ขยำไปสุดเป็นจุดๆไป ยังเล็กไม่พอเล็กอีก ขยำเป็นจุดๆไป ลงเล็กอีก ขยำเป็นจุดๆนะครับ แปะลงไปเลย กดลงไปแล้วเทป กดมันเอาไว้ เท่านี้จุดที่มันเป็นเว้าเป็นหลุม ก็จะถูกกระดาษ มาทดแทนนะครับอย่างเงี้ยเราก็ดูไปเรื่อยๆว่าเออจุดไหนที่มันไม่ค่อย ไม่ค่อยสวยมันยังดูเป็นเป็นเหลี่ยมมาก <coughs> เป็นเหลี่ยมมากเกินไปนะครับจุดไหนดูเป็นเหลี่ยมมากเกินไปเราก็ ค่อยๆฉีกเศษกระดาษ มาขยำให้เล็กๆแล้วก็ค่อยๆแปะไปทีละจุดนะครับแต่ลักษณะถ้าได้ประมาณนี้แล้วนะครับครูมองว่าโอเคแล้วใช้ได้นะครับเราจับได้นะครับคล้ายๆลูกบอลนะครับอ้าว step ต่อไปเราจะมาดูเราจะรู้ได้ยังไงว่าเฮ้ยเราขยำกระดาษมาเรื่อยๆแล้ว ขนาดมันใกล้เคียงลูกแฮนด์บอลแล้วหรือยัง ขวดน้ำขวดใหญ่สองขวด อ่ะเดี๋ยวดู สำหรับขนาดของลูกแฮนด์บอลนะครับเราจะทำยังไงให้ลูก แฮนด์บอลจำลองเราเนี่ยขนาดมันใกล้เคียงกับลูกแฮนด์บอลของจริงนะครับก็คือลูกแฮนด์บอลเบอร์สามนะครับอันนี้เบอร์สามส่วนลูกนี้เบอร์สอง แตกต่างตรงที่ว่าเบอร์สามเราใช้กับเพศชายนะครับเบอร์สองเราใช้กับเพศหญิงนะครับ ครูให้ เตรียมอุปกรณ์ง่ายๆเลยนะครับขวดน้ำสองขวดนะครับขวดน้ำสองขวดเรามาวางชิดกันขวดน้ำขวดใหญ่สองขวดนะครับ เอาลูกแฮนด์บอลเบอร์สามมาวาง ข้างๆครูมือวางขนานไป ขนาดจะพอดี ค่อนข้างจะพอดีเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้คือลูกขนาดเบอร์สาม อ่ะลูกที่ครูทำมาไว้นะครับ ก็ขนาดใกล้เคียงและเท่านี้ครูถือว่าใช้ได้แล้วนะครับส่วนลูกเบอร์สอง ลูกของผู้หญิงนะครับพอวางไปเนี่ย มันจะไม่ได้พอดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะเล็กลงจากขวดน้ำนิดนึงนะครับโดยประมาณมันจะห่างกับลูกเบอร์ใหญ่เส้นรอบวงอยู่ที่ประมาณ สองถึงสี่ เซนติเมตรซึ่ง ให้เราเวลาเราจับจับลูกกับขวดน้ำนะ จับแล้ว มันเล็กกว่าขวดน้ำนิดเดียว เล็กลงมาลูกมันจะเล็กลงมานิดนึงนะครับ อันนี้คือลูกผู้หญิงของผู้หญิง ถ้าลูกของผู้ชาย มันจะพอดีเลยนะครับ โอเค ครับผม สุดท้ายนี้หวังว่านักเรียนจะสามารถเอาความรู้ที่ได้ในวันนี้นะครับ วิธีการทำลูกแฮนด์บอลจำลองในวันนี้ ไปทำไปปฏิบัติสร้างลูกแฮนด์บอลจำลองของตัวเองได้นะครับ ไว้ใช้ในการเรียนการสอนของพวกเราครับผม
แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ